เจ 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 ของใหม่มาเล่นปะ เล่นปะไม่เล่นเหรอ งั้นถ่ายแล้วนะ ทอยมอนสวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ Figure-rise Standard PlasticModelKit Ultraman Suit Taro นั่นเองนะครับ จากซีรีส์แอนิเมชันนะครับ เรื่อง ultraman ซึ่งเป็นของ Netflix นะฮะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า ultraman Netflix ต้องเรียกว่า Netflix สำเนียงต้องแบบเหมือนจอดอนิดหนึ่งเนาะโอเคครับกล่องนี้นะฮะแน่นอนเลยว่าถ้าทุกคนตามช่องผมมาเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบอุลตร้าแมนสูทอยู่แล้วนะครับก็ได้เรียกได้ว่าแทบจะรีวิวเกือบทุกตัวของ Figure-rise Standard เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเก็บเป็น Figure-rise เท่กว่า Figuarts นะสำหรับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็รอดู Figuarts ออกมาอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าคงตามไม่ทันแล้วแหละเอาจริงๆแล้วผมไม่มีสักตัวเลยเนาะ เอาละฮะคิดว่าท่านผู้ชมนะฮะคงอยากรู้ว่าด้านในกล่องสีของตัวพลาสติกมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับมาเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่านะครับว่าด้านในแผงพลาสติกเป็นยังไงเนาะฮึบ วางไว้ด้านหลังเลยครับฮึบแบบนี้ ที่ออกมาแผ่นแรกที่เจอนะฮะก็คือ part effect นั่นเองนะครับจะเป็นพลาสติกใส นะฮะก็คือเป็นทรงผมของเจ้าทาโร่นั่นเองนะครับนี่ฮะนี่ นะฮะแล้วก็ part นะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นิดเดียวนะฮะดีนะสติ๊กเกอร์นิดเดียวจะได้แบบว่าเท่หน่อยนะฮะก็จะไปเน้นหลักๆของการทำสีนั่นเองอีกหนึ่งแผงนะครับเป็นแผงจอยมือต่างๆของเขานะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ decal เล็กๆนะครับที่จะติด detail เล็กๆน้อยๆของเจ้าตัวอุลตร้าแมนประมาณนี้แล้วก็ส่วนของสีเงินนะครับจริงๆสีเงินเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ ฮะจะเป็นเงินแบบตุ่นๆนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ เป็นสี เงินแบบ metallic ก็ต้องไปทำสีกันเอาเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วรวมถึงสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็มีสีฟ้าใสๆมาให้ด้วยน่าจะเป็น ส่วนของ Color Timer แน่นอนนะฮะอันนี้ แล้วก็นี่ฮะสีของลำตัวก็คือสีเดียวกันนั่นแหละนะฮะก็คือเป็นสีแดง base ของเขาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เป็น Action Base นะครับมากับแผงอันนี้เลยนะครับ แล้วก็ จอยต่างๆรวมถึง part อาวุธด้วยนะครับนี่ฮะ ประกบกัน ดูทรงแล้วเนี่ยท่าทางจะประกอบไม่ยากนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ นี่ฮะแผงตรงหน้าอกของเขานะครับ จริงๆมันจะเป็นออกสีทองทองป่ะแต่นี้ก็เป็นสีทองแบบยังไงเดียเรียกว่าทองขี้ม้าป่ะมันจะขุ่นๆนิดนึงเนาะประมาณนี้นะครับรวมถึง วิธีการบอกว่าให้ตัดตรงนี้นะ แล้วก็เอา decal ใส่น้ำนะประมาณนี้ฮะวิธีการประกอบนะครับแล้วก็โบชัวเรียกว่าเป็นคู่มือประกอบดีกว่านะครับ นี่ฮะ วิธีการแปะสติ๊กเกอร์นะครับวิธีการต่อประกอบของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสีนะฮะ หลังๆก็จะเป็นขาวดำแล้วนะครับตามสูตรนะฮะแต่เอาจริงๆผมเห็นนี่ฮะด้านหลัง คือผมมองว่าภาพโปรโมทของเขามันสวยนะก็คือแบบมีการเก็บ detail การตัดเส้นอะไรมาแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีถึงขนาดนี้นะฮะใครที่เล่นพวกพาอยู่แล้วเนี่ยฮะก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ detail การตัดเส้นต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ panel line ในการตัดเส้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดิบดูมาดูกันนะครับว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับพร้อมแล้วก็ลุย แล้วเราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู detail ใกล้ๆกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากส่วนหัวของเขานะครับส่วนหัวเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์อยู่บริเวณ3จุดนะครับนั่นก็คือ ตรงหน้าผากนะฮะวิ่งหลุดไปแล้วด้วยดิ <laughs> นะฮะแล้วก็บริเวณนี่ฮะข้างๆเขาของเขานะครับสองข้างแล้วก็ตรงกลางเนาะก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลัง ก็จะมีสติ๊กเกอร์ decal นะครับอยู่ด้านหลังเล็กๆนะฮะ ซึ่งมันเห็นยากนิดนึงนะอันนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็มีการตัดเส้นโดยการใช้ panel line สีดำนะครับก็ไหลๆไปแล้วก็ค่อยเช็ดออกนั่นเองนะแล้วก็บริเวณหน้าอกนะฮะนี่จะมีปุ่มใสสีฟ้านะครับแล้วก็ สีเหลืองตรงนี้จริงๆมันคือสีทองแหละแล้วก็ตัดเส้นด้วย panel line เช่นกันนะครับพลาสติกเนี่ยมันจะมีลายมีรอยนิดนึง นะฮะมันน่าจะมาจากแผงของเขานะฮะการผลิตของเขานั่นเองตรงนี้นะฮะด้านหลังของเขานะครับนี่มันก็จะมี decal อยู่ด้านข้างสองข้างนี้นะครับเล็กๆนะครับแล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือ มีกระดูกสันหลังตรงนี้ด้วยนะฮะมันเท่ดีให้ความรู้สึก Dead Space นะครับนี่ฮะด้านข้างของแขนของเขานะครับแล้วก็นี่ฮะที่น่าจะเป็นรู้สึกน่าจะเป็นที่พ่นไฟของเขานะครับจริงๆลักษณะมันก็จะคล้ายๆ web shooter ของ Spider-Man เหมือนกันนะอันนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับสีส้มนะฮะ ตัวนี้สติ๊กเกอร์ค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนทาโร่สูตรเนาะ แต่แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าตรงกลางสีเขียวนะฮะมันหลุดออกไปนะครับเดี๋ยวเอาสีมาแต้มก็ได้ นะฮะน่าจะไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็นี่ฮะตรงสะโพกนะฮะ ตรงเอวของเขาเนี่ย นี่ฮะ มีการตัดเส้นเรียบร้อยนี่ฮะแล้วตรงเนี้ยตรงที่บอกว่าคล้ายๆ web shooter ก็จะมี decal ตรงนี้ด้วยนะฮะเล็กๆแล้วก็ตรงนี้สนับมือนะครับก็จะมี decal อีกด้วยนั่นเองนะครับนี่ตรงขาของเขานะครับ เท้า นี่ ต้องตัดเส้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดเส้นเนี่ย detail ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมัน จะดูยากนะฮะมันจะดูไม่ค่อยออกว่าตรงนี้มันมีจุดอะไรอยู่ของตัว ทาโร่นะครับถ้าเราไม่ตัดเส้นจริง มันจะแย่กว่านี้มากๆเลยอะเราว่านะโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเท่นะฮะแต่ว่าในรูปแบบของ figure พอไปเทียบกับตัวแอนิเมชันเนี่ยบอกเลยว่าเทียบไม่ได้เลยนะฮะเอาแค่ว่าสเกลอะมันก็เพี้ยนแล้วสังเกตจากขาเนี่ย มันดูเรียวมากๆนะฮะมันเหมือนขาผู้หญิงเลยแหละ นะครับ อาจจะเป็นเพราะสีมันเป็นแดงซะส่วนใหญ่ฮะแดงเยอะมากๆเลยฮะสีเงินเทาเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมันเลยดูแบบโล้นๆไปหรือเปล่านะฮะอันนี้แต่ว่าเราเป็นคนเก็บ Figure-rise อยู่แล้วไงมันก็เลยแบบตัวนี้มามันยังไงมันก็ต้องก็เลยจัดมานะฮะแต่ว่าเอาจริงมันค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะฮะมันจะมี detail นิดนึงคือมันจะเป็นกล่อง action นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีไฟ LED มาให้นะสำหรับตัวนี้แต่ว่าอันนี้มีการพัฒนาอย่างหนึ่งคือเขาจะให้ส่วนเนี่ยฮะส่วนหน้าท้องตรงเนี้ยมาใหม่อีกหนึ่งอันเพื่อจะใส่กับตัวไฟ LED นะฮะแล้วก็ตรงหัวด้านในก็จะเป็นแบบใส นะครับแล้วก็ถอดตรงเนี้ยไปเปลี่ยนเอาเหมือนเดิมก็จะง่ายกว่า Ultraman Zero Suit แต่ว่า Zero Suit รู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยนโครงข้างในใหม่แต่ว่าเราใช้ body อันเดิมนะฮะอันนี้ก็คือมี body มาให้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับของเขากันดีกว่านะครับเรามาดูจุดขยับกันนะครับก็เริ่มจากส่วนหัวนะครับก็บิดประมาณนี้นะฮะได้ประมาณนี้เลย มันจะบิดได้น้อยอ่ะนะฮะจริงๆมันหมุนได้รอบทิศแหละแต่ว่าเราต้องยกหัวขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับเพื่อจะ บิดได้แต่ว่ามันก็จะดูแบบไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ฮะนี่ฮะมันจะดูคอยาวๆเนาะมันก็ใส่ไม่แน่นอ่ะนะฮะแล้วก็ตรงก้มการก้มนะฮะประมาณนี้ เงยปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ได้น้อยนะการเอียงคอเนี่ยทำไม่ได้เลยนะฮะมันก็ได้แค่นี้ นะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับแขนปุ๊บยกนี่สบายมากๆฮะ90 องศากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไบเซปหมุนได้นะฮะปกติอยู่แล้วนะแล้วก็นี่ฮะการขยับไหล่เนี่ยมันจะเกาะไหล่ของเขาเนี่ยขยับได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นได้นะฮะอิสระอยู่นะครับแล้วก็ตรงแขนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆ butterfly นะครับขยับมาได้แบบนี้ นะฮะ มันก็ยังเป็นมาตรฐานของ Figure-rise อุลตร้าแมนอยู่นะฮะแต่เอาจริงไรเดอร์เริ่มขยับได้เยอะแล้วนะมีการพัฒนามากขึ้นมากกว่าอุลตร้าแมนแล้วอะนะฮะประมาณนี้ แต่ว่าเวลาขยับมันก็จะตลกตลกนิดนึงคือแขนเนี่ยมันจะเห็นจอย นะฮะเห็นจอยโผล่ออกมานะครับมันก็เลยดูแบบเอ๊ะยังไงนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย <laughs> นะฮะการไปข้างหน้าแล้วก็นี่ฮะพึบข้อพับนะครับหมุนได้ตรงมือ นะฮะบิดได้แล้วก็เปลี่ยนได้อีกเช่นเคยนะครับตรงมือเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงคือในภาพโปรโมทอ่ะคือตรงมือเขาเป็นสีแดงเว้ยแต่ว่า ตรงพอออกมาเป็นของเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำสีนะ มันมาเป็นสีเนี่ยสีล้วนเลยสีดำล้วนเลยดำแบบกึ่งเทาอ่ะนะฮะมันก็ต้องไปทำสีเอาในระหว่างนิ้วนะฮะก็ค่อนข้างจะเป็นงานละเอียดนิดนึงเนาะสำหรับตรงนี้แอบเสียดายน่าจะทำ มาเลยนะครับฉีดสีมาให้เลยก็แจ่มดีนะฮะมาดูในส่วนของ body บ้างนะครับก็แน่นอนว่าบิดได้นะฮะเอวปุ๊บนี่ฮะ เอี้ยวเพราะว่าเป็นกล่อง action นี่นะฮะมันก็ขยับได้แต่เอาจริงๆแล้ว มาดูในเรื่องของการก้มบ้างนะฮะการก้ม ตรงนี้มันก้มไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นแบบแท่งเดียวเลยนะฮะคืออันเดียวเลยแต่พอปึ๊บ มันจะขยับตรงบริเวณตรงนี้แทน นะฮะ มันก็จะประมาณนี้ นะครับด้านหลัง ตรงกระดูกก็จะออกมาด้วยนะฮะเพราะว่ามันเสียบเป็นบอลจอยตรงนี้มันก็สามารถขยับได้อีก นะครับประมาณนี้เลย บิดได้ด้วยนะข้างหลังเนี่ยฮะจริงๆแล้วทำไว้อันเนี้ยเพื่อน่าจะเอาไว้เปิดไฟแหละครับ ถอยนี้ออกแล้วก็กดปุ่มไฟไปสำหรับใครที่ เล่น body ไฟเนาะอันนี้ ปึ๊บกลับเข้าเหมือนเดิมแล้วก็ดูเนียนตาดีนะครับปึ๊บนี่แล้วก็ยืดได้ด้วยเนี่ยเพื่อจะขยับ โน้มไปข้างหลัง นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้ปึ๊บปึ๊บ นะฮะแล้วก็มาในส่วนของขาบ้างนะฮะการยกขาคืออิสระอยู่แล้วฮะพวกนี้ปึ๊บนี่ยกแบบเยอะเลยอะยกได้เยอะอยู่แล้วฮะแล้วก็การงอเข่าปึ๊บ ปึ๊บนี่2 step นะครับ มี detail เข่าของเขาเนาะ ประมาณนี้ไปข้างหลังได้ฮะได้อยู่แล้วฮะยกได้เยอะเลย นะครับแล้วก็การดึงขามันต้องดึงได้อยู่แล้วฮะปึ๊บนี่ ได้เยอะมากๆนะฮะตรงนี้ปึ๊บแล้วก็กลับเข้าไปเนาะตรงเท้าจะขยับได้น้อยหน่อยนะฮะก็คือปลายเท้าขยับไม่ได้เนาะไม่เหมือนฟิกวาร์ดแล้วก็ตรงนี้ก็บิดได้แค่นิดหน่อยนะฮะประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถขยับได้ด้วยนะ ปึ๊บนี่ปึ๊บ เพื่อจะรองรับท่าต่างๆของการขยับตรงบริเวณเท้าของเขาเนาะในส่วนของขานะครับพอยืดลงได้แบบนี้เสร็จนะฮะตรงนี้ก็สามารถขยับได้อีกนิดนึงเนาะตรงนี้ฮะมันสามารถปิดเปิดได้เนาะแล้วก็ นี่ฮะตรงนี้ก็หมุนได้นะครับตรงน่องเนาะ ประมาณนี้ถือว่าขยับได้เยอะอยู่นะบริเวณตรงขาเนาะ ลูกเล่นมันก็เอาจริงๆผมมองว่า เจ้าตัว Figure-rise อ่ะมันมีลูกเล่นมากกว่า Figuarts ผมก็เลยเลือก Figure-rise นะฮะแต่ว่าไม่รู้ภาย ในอนาคตเขาอาจจะพัฒนา Figuarts มาได้เท่กว่า Figure-rise ก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาคอยชมกันนะครับแต่สำหรับผมผมเลือก Figure-rise อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเปิดไฟได้เล่นเน้น option นะฮะโอเคต่อไปนะฮะเรามาดูของที่มาด้วยกับเจ้าอุลตร้าแมน ทาโร่สูทกันดีกว่านะครับมาประกอบด้วยมือทั้งสองข้างนะครับเป็นมือแบบแบแบบนี้เนาะ เหมือนแบบจะตั้งท่าทำอะไรสักอย่างนะครับก็คือเอาไว้ใช้พ่นไฟหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะในส่วนของเขานะครับแล้วก็มีมือถืออาวุธซึ่งมือถืออาวุธเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้กับอันนี้แหละนะครับแต่เอาจริงๆอาวุธก็ค่อนข้างจะไม่ได้ทำสีหรือว่ามีสติกเกอร์มาให้นะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆภาพโปรโมทอาจจะเป็นสีดำ นะฮะหรือว่าเป็นสีดำแบบดำไม่ 100% อ่ะ จะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะนี่ฮะมันก็คืออันนี้นั่นเองแต่ว่า ส่วนสิ่งที่ได้มาก็คือแบบนี้ นะครับผมเลยยังไม่ติด decal เผื่ออาจจะทำสีดำเข้าไปในตรงกลาง นะครับก็ถ้าติด decal ก็จะออกมาเป็นแนวนี้แหละ นะฮะเนี่ยฮะ มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะแค่แบบสีแค่นิดเดียวอะนะครับประมาณนี้ฮึบแล้วก็ part effect นะครับนี่เอาไว้ใช้กับบริเวณตรงหัวของเขานะครับก็คือเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีรากไซโผล่ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆกับโงกุนอะนะครับแล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นพลังเปลวไฟที่เขาปล่อยออกมาจากบริเวณที่ยิงไฟนั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้จะเป็น part ใสๆสวยๆอยู่นะอันนี้ชอบฮะ มันเอาไว้เสริมบารมีของความเท่นะฮะของอุลตร้าแมน ทาโร่สูทนั่นเองนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมอุลตร้าแมนสูททาโร่นะครับเป็นกล่อง action เนาะ PlasticModelKit นั่นเองนะครับบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงนะเพราะว่าสัดส่วนต่างๆมันดูแบบไม่รู้ดิมันไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยพอเราไปดูภาพของเพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ยได้มีการซื้อมาก่อนเนาะอย่างที่เคยแชร์กันไปนะครับผมได้ข้อสังเกตว่าไฟสีฟ้ามันจะไม่ทะลุตัวนะแต่ว่าพอเปิดไฟสีแดงมันทะลุตัวแบบเห็นชัดเลยว่าตัวมันแบบไม่ได้มีการบังแสงเกิดขึ้นนะฮะผิดพลาดอะไรสักอย่างนะฮะของเขาแล้วก็สัดส่วน นะฮะตรงขาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนขาผู้หญิงอ่ะมันเรียวมากอาจจะเป็นเพราะสีเงินของเขาเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับการดีไซน์ของเขาเนาะแต่เอาจริงๆอ่ะพอมาเทียบกับภาคอนิเมะผมไม่ติดอะไรเลยนะผมมีความรู้สึกว่ามันเท่ด้วยซ้ำนะฮะสำหรับสูททาโร่ตัวนี้นะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ Figure-rise Standard ของอุลตร้าแมนนะแต่ว่าแค่อาจจะเป็นเพราะการดีไซน์ของสีตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวอื่นมันเลยแบบดูไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนของอุลตร้าแมนสูทเนี่ยสำหรับใครที่ชอบนะฮะผมก็แนะนำให้ซื้อกล่องนี้นะฮะเพราะว่ามันราคาย่อมเยานะฮะแล้วก็เอามาเล่นสนุกมากๆเลยนะถ้าเกิดใครเก่งทำสีตัวนี้ของคุณอาจจะดูดีขึ้นมากๆกว่าที่ต่อดิบเลยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะจับจองหรือหาซื้อนะฮะก็ทางผมเนี่ยก็จัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับเอาละฮะท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอุลตร้าแมนสูททาโร่ตัวนี้นะฮะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับ ultraman Suit Taro ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Toysmon.